สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวโคกหนองนาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอให้ท่านรับชม โคกหนองนานะครับ แปลงที่ จังหวัดชัยนาทอำเภอมโนรมนะครับ ตอนนี้งานของเราก็ ประมาณ 70% แล้วนะครับ ถือว่า 70% แล้ว ก็เลยอยากจะมานำเสนอคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ขุดโคกหนองนาครับพ่อแม่พี่น้องครับ สนใจจ้างงานติดต่อได้เลยครับ ลุงท็อปนะครับ เบอร์โทรก็ 061 763 9999 นะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็เป็นแปลงของคุณจามจุลีนะครับ ที่ อำเภอมโนรมนะครับ เนื้อที่3 ไร่ อย่างที่ได้กล่าวบอกท่านไปแล้วนะครับ มีคลองไส้ไก่2 ด้านครับ แล้วก็เป็น นาจุดหนึ่งครับ มีนา มี คลองไส้ไก่ มีที่ปลูกบ้านนะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาขุดโคกหนองนากันนะครับ ไว้ใจเรานะครับบริษัท SP พัฒนาการโยธานะครับ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แปลงเล็กแปลงใหญ่ครับสนใจจ้างงานครับ ติดต่อไปได้เลยครับ ลุงท็อปนะฮะ ใจดีครับคุยง่ายเป็นกันเองครับ ต่อไปได้เลยครับ โคกหนองนาราคาถูกครับ เศรษฐกิจย่ำแย่ หากท่าน คิดอยากจะขุดโคกหนองนานะครับ ปรึกษาลุงท็อปเลยครับ งบประมาณมีเท่าไหร่ครับพื้นที่มีเท่าไหร่ครับ ปรึกษาดูได้เลยครับ ลุงท็อปนะฮะ ใจจ้างงานนะครับ หรือท่านที่ขุดเสร็จแล้วนะครับต้องการเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปหว่านในแปลงของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอเทือง หรือเมล็ดทานตะวันนะครับ ก็สามารถมี ไว้บริการท่านนะครับ หากท่านใดสนใจครับ ก็อย่ารอช้านะครับ เพราะว่าการขุดโคกหนองนาเมื่อเราขุดเสร็จแล้วเราก็จะได้ลงต้นไม้นะครับ จะได้รีบปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ เป็นโอกาสดีที่ การปลูกต้นไม้นี่มีเปอร์เซ็นต์ จะรอดเยอะครับ ว่าหน้าแล้งเราก็ต้องคอยเฝ้าดูแลเรื่องน้ำนะฮะ หน้าฝนนี่ก็ถือว่าเป็น น้ำมาจากธรรมชาติน้ำฝนนะครับ ช่วยรดต้นไม้ให้เรานะครับ ขอเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องใดที่สนใจนะครับ เข้าไปศึกษาดูก่อนก็ได้ครับ ทาง YouTube นะฮะ โคกหนองนาครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ตามรอยพ่อหลวง ร.9ของเรานะครับ ดีกว่าเราจะทำเกษตรเชิงเดี่ยวกันตลอดไปนะครับ หันมาปลูก หันมาปลูกผัก ปลูกผลไม้ ลองดูครับทำโคกหนองนาฮะ มีกินหลายๆอย่างครับ เราไปซื้ออะไรมากินแล้วก็เอาไอ้นั่นแหละครับ มาปลูกครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นผักเป็นผลไม้นะฮะ ต่อไปเราก็จะไม่ได้ต้องซื้อเขานะครับ กินของเราเอง แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารเป็นผลไม้ที่ปลอดสารนะครับ ปลอดสารเคมีนะฮะ ลูกหลานของเราก็ สุขภาพดีไปด้วยนะครับ ได้รับประทานของที่ ไม่มีสารพิษเจือปนนะฮะ หรือแม้แต่ตัวท่านเองนะครับ ท่านใดที่ ได้รับ สารเคมีเยอะๆนี่ก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ทำให้เราเจ็บป่วยได้นะฮะ แต่โคกหนองนานี่ถ้าเราทำปุ๊บ เราไม่ใช้สารเคมีครับ นะฮะ หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ขุดเสร็จห่มฟางครับ ฟางก็ทำให้เกิดจุลินทรีย์ในดินนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ขอเชิญชวนครับ เรามาทำโคกหนองนากันนะครับ อันนี้เป็นงานที่สระที่ขุดเสร็จ ไปเมื่อสักพักนี้ครับนี่ฮะเพิ่งขุดเสร็จครับ แต่ก็ยังเหลือตกแต่งดินนะฮะนี่ครับ เป็นรูปโค้งเหมือนฝักมะขามนะครับ สระลูกนี้นะฮะ 3 ไร่ครับ เราก็มาทำให้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ไว้วางใจเราได้เลยครับทีมงานของเราครับผู้ชำนาญการนะครับ ช่างออกแบบนะครับช่างวางผังนะครับ ช่างหน่องนะครับ ช่างปาล์มนะครับ มาวางผังให้ครับวางไกด์ไลน์ให้ครับ ตามรูปแบบที่ทางบริษัท วิศวะของเรานักออกแบบได้ออกแบบให้นะครับแล้วก็มาวางผังให้ ทางเจ้าของแปลงนะครับ โดยช่างหน่องและช่างปาล์มนะครับ รับรองครับพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวังนะครับ ใช้บริการของ ลุงท็อปนะครับขุดโคกหนองนานะครับบริษัท SP พัฒนาการโยธานะครับ หรือเข้าไปชมเพจก็ รับขุดสระถมที่ใช้เครื่องจักรกล นะครับ รับขุดบ่อถมที่นะฮะ เข้าไปดูได้ครับ ในเพจนะครับ ของบริษัทนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับพี่น้องครับ เป็นถนนทางเข้ามาจากนู้นครับด้านหน้านู้นครับเป็นถนนนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นขอบสระนะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ดึง slope ให้นะครับแล้วก็ มีชานพักนะครับหรือ berm นั่นนะฮะ เอาไว้ให้เรา ปลูกของกินได้ครับ หรือว่าเวลาน้ำท่วม ตรงจุดนี้ก็ จะเป็นจุดที่ปลามาวางไข่ ได้นะครับ ทำให้เกิดสัตว์หน้าเลนก็จุดนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องแล้วปลาก็จะมากินฮะพวกไรแดงอะไรนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เป็นชานพักนะครับ บางพื้นที่กว้างๆก็เขาจะ ถ้าตามหลักการก็คือ อย่างน้อยก็2 เมตรนะครับ ไว้ชานตัวนี้นะฮะ แต่ตรงไหนพื้นที่น้อยก็จะขยับเข้ามาให้นะครับ เราก็ เอาตามความเหมาะสมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะ ถ้าขุดโคกหนองนาโทรปรึกษาลุงท็อปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ